ตอนนี้ตะเวนคอย ฝูงงัวคุยตอนเขาแรง แสงนิออนส่องแจ้งเป็นย้ำคอยคำคืน ไม่คิดเห็นภาคพื้นโตเป็นเบาเอกาพ่อปะหน้าบ่มีมึงแล้วแต่ฝนเลือฟาง นาบ่มีน้องบ่อนถึงยำน้นเดโออาวคิดเห็นสาวแม่ใหม่ซุ่มไทยบ้านเพิ่นสาลี แนวโตเคยดันดื้อเลยคือลวงงันหาอยากมาจากคุยน้ำสีซ้ำได้นอสาวนี้ แม่นสิดีหรือหายเป็นหรือตายสิคุยเบิงพอมาถึงหอดไก่ ไม่ไทยเว้ากล่าวตะแลง นี่น้อง เฮือนหลังนี้มีคนอยู่บ่นอ
เอาแม่นเสียงผู้ใดล่ะมีคนอยู่อยู่จ้า
สาวแม่ใหม่ <laughs> มี <coughs> เจ้า เจ้า
ข่อยซื้อทองพัน
โอ้ วัดไหนแท้แม่นเอื้อยท้องพันข่อยว่าอยู่ข่อยคือเป็นคุณคุณนาเจ้าเทสเด้
เอา แม่นเจ้าเป็นไผมาตาไสล่ะ
โอ้เจ้าก็สิจำข่อยบ่ได้ติเอื้อยเจ้าก็ได้
เจ้ากะนาคนคุ้นอยู่นี่แม่
มันรอมันก็จำบ่ได้ธรรมดาละ
เจ้าซื้อหยังล่ะ
เอา คิดเบิ่งคักๆคิดเบิ่งคักๆเจ้าเคยเห็นหน้าข่อยบ่คิดเบิ่งดูคนบ้านเดียวกันเป็นยังสิบ่จักกันเดี๋ยวเดียว
แม่นไหมไทยบ่นี่
ถูกต้องแล้วครับ
ป้า เอื้อยนี่เห็นตัวแต่น้อยๆพุ่นน่ะ
อืม
ได้ข่าวว่าไปเรียนอยู่กรุงเทพนี่
ครับ
ใหญ่ขึ้นมานี่รอเทลา <laughs> มีลูกมีเมียแล้วบ่ล่ะ
โอ้ยกระบอกทันมีละเอื้อยแต่ว่าเจ้าเด้เป็นจังใดแต่กี้ผมผมนี่เคยเห็นครอบครัวเจ้านี่เป็นครอบครัวที่มีความสุขมีลูกมีผัวอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแต่ว่าผมก็ได้ยินข่าวมาโดนละละว่าเอื้อยเป็นไม้แม่นบ่เอื้อย
ตั้งแต่ผัวตายจากแล้วนี่เอื้อยก็เป็นซ่องเงาเงาคิดว่าสิเอาผัวไม่กะยานบ่มีคนมามักแม่ใหม่คือจังเอื้อยนี่แม่ล่ะ
โอ้ยเอื้อยเอ้ยชีวิตเจ้ากับบ่ต่างกันกับข่อยดอก ไหมไทยนี่ชีวิตข่อยนี่เปรียบคือจอกอยู่น้ำหากยังบ่ถึงดิน ไหลเวิ้นไปเวิ้นมากกะบ่มีเฟื่อข้างชีวิตข่อยมันก็เลื่อนลอยจากสิไปมาทางใด พอข่อยมาเห็นเจ้าแล้วข่อยมีความรู้สึกว่า ชีวิตข่อยมันกระชุ่มกระชวยขึ้นมาอีกจักหน่อย เอ้ยทองพัน
ว่าจังไหน
บอกกันสาสั่นๆตกลงกันสาง่ายๆถ้าหากว่าเจ้าบ่รังเกียจ เจ้าก็อยู่คนเดียวแม่นบ่
ตอนนี้อยู่คนเดียวจ้า
ผมไหมไทยน่ะ พ่อสิเป็นครูชีวิตของเจ้าได้บ่ละเอื้อย
ไหมไทย ขั้นแม่โตน่ะตกลงป่องใจกับเอื่อยนี่ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่เป็นของเอื่อยขั้นโตอยากได้หยังขั้นเฮ็ดถึกใจเอื่อยนี่ เอื่อยนี่สียกทุกสิ่งทุกอย่างให้โตบนเลยได้ไหมไทย
หมายหมายความว่า เจ้าตกลง เอากับข่อยนะเป็นบ่ทองพัน
เฮาบ่ต้องเว้าหยังไร ว่าแต่โตนี่เฮ็ดถึกใจเอื้อยนี่ โตอยากได้หยังนี่ เอื้อยนี่ประเคนให้โตได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลย
ว้าดอีแม่ แม่ใหม่มันใจง่ายจังสี่ติ ขอเสียงคนเป็นไม้แน่ หืม หลายคักเนาะ เอาเอ้ยทองพันขั้นจังสันเฮาบ่ต้องเว้าอย่างหลายสมัยซุมื้อนี่มันมองตากันก็รู้ใจเอาจังซี่ถ้าหากว่าคอยอยู่กับเจ้าแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเจ้าบ่ต้องห่วงเลยคอยพร้อมที่จะมอบความสุขแล้วก็เป็นของเจ้ามื้อนี้นะเจ้าไปแต่งบ่หลับบ่นอนไว้ เฮา จัดเต็มเลยนะมื้อนี้เนาะ
มือดีนะจัดให้เอื้อยเน้นๆนะเดี๋ยวไหมไทยเอื้อยนะบ่ได้พ่อโดนลงนี่ <laughs> แต่ว่าก่อนเอื้อยสิไปนี่ขอยังนึงได้บ่
พออย่างละเอ่ย
ขอมาจำนะ เดี๋ยวเอื้อยไปแต่งบ่หลับบ่นอนถ่าเด้อ